สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนทำมีดแม่ฮ่องสอนนะครับ วันนี้ ผมก็ได้มีโอกาสมาเจอมีด ที่เคยตีนะครับตีเฉพาะ ตัวมีดนะครับ ส่วนฝัก ส่วนฝัก ฝักกับ ด้ามนะครับด้ามนี่ก็ เจ้าของเขาทำเองนะครับ แล้วก็ มาให้ผมทำลายให้นะครับลายนี้ครับ เพราะว่าเขาเขาจับแล้วมันลื่นนี่ครับฟัน ฟันแล้วมันลื่นนะครับ มีดนะครับส่วนมากผมก็จะทำให้กับคนที่รู้จักนะครับ เพราะว่ายังไงถ้าเกิดปัญหาอะไรเราก็จะได้ เจอกันง่ายขึ้นครับ มีอะไรก็จะได้คุยกันคุยกันง่ายครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ